Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมอีกแล้วครับจับกล้องส่องพระครับกับเกตไรเดอร์แมน นะครับสังคมนิยมพระใหม่ครับวันนี้เรามารีวิวพระใหม่กันอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญเสมางกนกบัวนะครับที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมวัดห้วยด้วนนะครับ ก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ เอา ง่ายๆเลยนะครับ เหรียญกนกบัวใหญ่ที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีนะครับรุ่น พยัคฆ์พันล้านมหาบารมีนะครับผม นะครับ สวยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านในกันนะครับ อุ้ยโอ้โห ไหลมาอย่างนี้ เดี๋ยวนะ ใจหายแวบขอดูจมูกก่อน โอเค ยังอยู่ดีครับ มานะฮะ ลงยาเขียวเหนียวซับครับผม นะนั่งบนหลังเสือนะครับแหมเหรียญสวยเหลือเกินนะครับกนกบัวใหญ่ ทำไมต้องเป็นกนกบัวใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นกนกบัวนะครับ นี่กนกบัวนะครับมีเสือนะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ลงยาเขียวนะครับมีบัวสวยนะครับเหรียญจริงสวยมากนะครับ ด้านหลังเป็นยันตะกร้อนะครับเห็นไหม ให้ดู อ่า ยันตะกร้อสวยๆนะครับพยัคฆ์พันล้านมหาบารมีนะฮะ ตรงนี้จะมีโค้ดอยู่นะครับ เป็นโค้ดภาษาจีนนะครับ ส่วนเลขโค้ดนี่ฮะสุดยอดไหมฮะตองสามครับสามสามสามนะครับ ที่ระลึกสร้างศาลาร้อยปีนะครับ สวยไหมฮะเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวรอหมดโควิดนะครับว่าจะส่งประกวดอยู่นะครับ <laughs> เป็นเนื้อล่างๆนะเนื้อทองแดงนะครับ แต่ว่า สวยมากนะครับ โค้ดสวยนะครับลงยาสวย นะฮะ อันนี้เป็นรายการที่เท่าไหร่นะ หก จุดสองเจ็ด นะครับ นี่นะฮะกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับ สร้างปีหกสามนะครับ สวยมากนะครับ รายละเอียดเหรียญนี่แบบชัดแจ๋วแหววเลยนะฮะ ลองดู ยันตะกร้อนี่สวยมากนะครับ โค้ด ชัดแจ๋วแหววเลยนะฮะ หน้าหลวงพ่อ โอ้โห ชัดอีกนะครับ สวยจมูกโด่งๆเลยนะฮะหลวงพ่อ ลงยาสวยนะครับ ดอกบัวสวยนะครับ อือหือ สวยจริงนะครับ เดี๋ยวเจาะรายละเอียดให้ดูอีกทีนึงแม่มีโชว์สิงห์พันล้านด้วย <laughs> นะครับ สวยนะครับ อือหือ กนกบัวก็สวยนะครับ อืม โค้ดภาษาจีนก็สวยนะครับ โหยันตะกร้อนี่แบบ นะ ขนาดเหรียญกำลังดีนะครับ ความหนาใช้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญเนี่ยที่ผมชอบ ชอบไม่ใช่อะไรนะ ชอบมากก็เนี่ยครับ โค้ด เห็นไหม ตองสามเนี่ยแม่ อ่า จริงนี่เหรียญมาได้ ได้มานานแล้วนะครับ ได้มาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะครับ ก็ จัดเลยแล้วกันนะครับ วันนี้มีเวลานะครับ ไม่น่าจะมีให้เก็บแล้วนะ ตอนนี้น่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ สิงห์พันล้าน สวยนะครับ มีปลดหนี้ชนะจนอยู่ข้างบนเห็นไหมอ่า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ เอามาให้ชมความสวยนะครับ ของเหรียญกนกบัวใหญ่นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ